ประนมมือเปล่งสาธุการด้วยดวงใจ โปรยดอกไม้ รับพระธรรมยาตรา
บนเส้นทางแห่งธรรมชัย งดงามสุดแสนล้ำค่า ขององค์พระมงคล
ขององค์พระมงคล
เทพมุน
เทพมุนี
ี
กลั่นดวงใจให้ใสนิ่งเย็น
วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะนำนักเรียนระดับชั้นป สี่ ถึงป หก นะคะมาเข้าร่วมพิธีโปรยดอกไม้ในวันธรรมยุทธยาตรานะคะมีพระสงฆ์มาร่วมเดินกันทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูปค่ะวันนี้ก็ถือว่าทำให้นักเรียนได้มีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะได้รำลึกถึงบารมีของหลวงปู่สดนะคะณอนุสรณ์สถานอำเภอสองพี่น้องค่ะทำให้เรานะคะได้รำลึกนะคะถึงวิชานะคะธรรมกายของหลวงปู่สดอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ทำให้เด็กๆนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะทำให้ภาพนี้ค่ะออกไปยังทั่วโลกนะคะแล้วก็เด็กๆนะคะหนึ่งปีค่ะจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เห็นภาพที่ทุกคนนะคะโปรยดอกไม้ค่ะแล้วก็ทุกคนนะคะมีความประทับใจค่ะแล้วก็ยินดีตั้งใจนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะเราเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้านะคะจนถึงบ่ายนะคะ ทุกคนก็นะคะมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ยินดีค่ะกับหนึ่งปีจะมีสักครั้งหนึ่งค่ะที่เราจะได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้ก็คุณครูก็ถือว่ามีความสุขแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ก็ดีใจอะว่าเออได้เห็นพระเยอะๆมารวมกัน ก็เหมือนบุญเยอะครั้งหนึ่งอะค่ะยิ่งใหญ่อะบุญของเราแล้วว่าเออพระมาถึงหน้าร้านเราแล้วเงี้ยเราก็ไหว้ทุกปี เป็นสิริมงคลของชีวิตเราไง ครอบครัวเราปีใหม่เงี้ย ของอำเภอเราที่อื่นไม่มีอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราได้รับบุญปีใหม่ <laughs> รับพรปีใหม่ด้วยเพราะเราไม่ค่อยได้มีเวลาไปไปวัดไง เราก็คิดว่าเรามีความสุขเล็กๆของเรา ก็ดีอะก็ปีละครั้งอะนะ เราชาวพุทธอะนะ เราไม่ได้ว่าไปซื้อไปหาที่ไหนไหนเราก็บุญมาถึงหน้าร้านเราแล้ว โครงการดีๆทั้งนั้นแหละที่ว่าทำธรรมกายทำอะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับผม ที่ได้พระมาโปรดญาติโยมถึงถึงที่ ก็ เรามีความของพี่น้องก็มีความยินดีนะครับผมที่ได้ ได้ร่วมโครงการนี้ครับผมพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดบางลี่ก็ได้ร่วมโครงการนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือ ก็มีความภาคภูมิใจนะครับผมชาวสองพี่น้องที่ที่ที่ได้ มีโครงการนี้ขึ้นมา พวกเราก็ ชาวตลาดสองพี่น้อง และคนสองพี่น้องมีความภาคภูมิใจนะครับว่าได้ได้ร่วมโครงการได้รับบุญได้รับกุศลครั้งอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับมันไม่มีในโลกอะมีมีมีในประเทศไทยที่เดียวเนาะ ที่อื่นเขาก็ไม่มีกัน นะเป็นเป็นที่ภาคภูมิใจของของของชาว ของประเทศไทยมากกว่าและของสองพี่น้องด้วย
รู้สึกปลื้มใจดีใจค่ะ เพราะว่าบ้านก็อยู่ที่สองพี่น้อง ใกล้ๆกับบ้านหลวงปู่ ดีใจไปกับเนี่ยพระที่เขามาเดินธรรมยาตราอย่างเงี้ยดีใจ เหมือนเราได้ทำบุญเรามีความสุขมาก ก็คิดว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะเรา เราต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว เราต้องขอพร ขอพรพระเป็นเราเป็นชาวพุทธ ขอให้เรามีความสุขโชคดีอะไรอย่างเงี้ย อย่าเจ็บอย่าจน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ชาวโลกได้รู้ว่าเออ ศาสนาพุทธดูสามัคคีและเข้มแข็ง อยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตัวเราเป็นชาวพุทธน่ะ เราก็ต้องรักษาพระพุทธศาสนาของเราไว้
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะทำให้เด็กๆรวมทั้งคุณครูด้วยนะคะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาที่จะดำรงต่อไปนะคะเป็นการวางรากฐานชีวิตให้กับเด็กๆนะคะในการดำเนินชีวิตด้านหน้าเป็นสิ่งจำเป็นมากในการปลูกฝัง คุณธรรมศีลธรรมให้กับเด็กๆใน ช่วงอายุอันนี้เพื่อต่อเนื่อง ไปแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งแรกที่ได้มา สืบทอดศาสนาคือโรยดอกไม้ให้กับ พระสงฆ์อยากเอาบุญที่ตัวเองทำครั้งนี้ ถึงกับครอบครัวด้วยค่ะเวลาทำยกมือสาธุก็นึกถึง คุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆให้กับบุญอันเนี้ยให้ถึงทุกคนค่ะ
โชคดีมากที่ที่ได้เป็นมามาเป็นคนสองพี่น้องแล้วก็ได้มาอยู่ณจุดนี้ถามว่าชีวิตเนี้ยห้าสิบเอ็ดปีไม่เคยมีหรอก นะคะก็เพิ่งมาเจอที่นี่ ทำให้เรารู้สึกเลื่อมใส ศรัทธาในพลัง นะคะของของ พระพุทธศาสนา มันมีความรู้สึกว่า เรา เราอิ่มบุญมากๆเลยอะนะคะอยากให้ประชาชนทั่วไปมานะคะ บางครั้งเนี่ยโบราณเขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ สิบตาเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะมองดูใน วิดีโอที่เขาถ่ายออกไปแต่ไม่เท่าคุณมาสัมผัสเองนะคะตรงนี้อยากให้มาสัมผัสเองในชีวิตเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเจอมรสุมชีวิตของคนไม่เท่ากันแล้วก็แตกต่างกัน แต่ถ้าเรามาเข้าวัดนะคะมาสะสมพลังบุญ มันเป็นเสบียงบุญ ทรัพย์สินน่ะมันก็เป็นสมบัตินอกกาย ถ้าเราตายไปก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเราสะสมอริยทรัพย์ ไม่มีใครแย่งของเราไปได้ แล้วก็จะติดตามเราไปตลอดทุกภพทุกชาตินะคะ ถ้าถ้าเป็นในมุมมองของเราตรงนี้ ห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเพิ่งจะรู้จักคำว่าอริยทรัพย์อันนี้จริงๆก็คือ คือพอเราเข้ามาสัมผัสตรงนี้ไงทีแรกเราก็ไม่รู้นะเหมือนฟังผ่านหูข้างนี้แล้วไปออกข้างนี้ใช่ไหมก็ก็รู้แหละทำบุญนะสร้างบุญนะ นั่งสมาธิสวดมนต์แต่ถ้าเราเข้าถึง ในพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้วมารับบุญอย่างที่ทุกท่านเห็นอย่างเงี้ย มันเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ คือเราอยากจะบอกว่าอยากให้ท่านมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะมามารับบุญกันพลังบุญของหลวงปู่เนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาล แล้ว พวกเราเนี่ย ชาวสองพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะอยากให้มากันทุกคน
ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร ปีติใจเหลือเกินที่ได้มาร่วมกันสืบสายธรรมาธรรมยาตราทางบุญผ่องใส โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัย ขอให้เราได้ตามท่านไป ที่สุด แห่งธรรม